เมื่อก่อนที่ดินแห่งนี้เป็นที่ดินแห้งแล้ง ไม่มีน้ำ นายแก้วจึงใช้จอบขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำไปใช้ในการเกษตรในการปลูกพืช ต่อมานิคมสร้างตนเองโนนสัง ได้นำพื้นที่เข้าสู่กระบวนการคทช.ทำให้หลาย ๆ หน่วยงานลงมาช่วยเหลือและพัฒนาพื้นที่ เช่นในการพัฒนาดิน ปรับปรุงดิน นำดินไปตรวจและในการทำปุ๋ย กรมประมงได้ให้พันธุ์ปลาพันธุ์กบ กรมปศุสัตว์ได้ให้พันธุ์ไก่ และกรมเกษตรได้ให้พืชพันธุ์ผักสวนครัวในการใช้ปลูก
ครับแต่ก่อนผมก็มีหนี้สินนะครับติดตัวมาก่อนผมที่มาลงมือทำก็200,000 บาทนะครับ เงินทุกบาทผมก็มาลงทุนอยู่กับพื้นที่ผืนนี้นะครับไม่ว่าที่เป็นขุดป่าไม้ขุดสระ นะครับปลูกพืชซื้อพันธุ์พืชนะครับ แต่ก่อนเจ้าหน้าที่ยังบ่ทันได้มาเห็นผม ครับเดี๋ยวนี้ผมก็ดีใจหลายนะครับเป็นหนี้อยู่200,000 บาท ปลดหนี้ไปแล้ว 40,000ปลดปีละ20,000ครับอีกบ่นานก็สิหมดหนี้กองทุนหมู่บ้านหนี้สหกรณ์ นะครับครับซุมื้อนี้ผมก็ภูมิใจนะครับภาคภูมิใจหลาย ที่ได้รับการใบชูใบเชิดชูหรือว่าใบประกาศเกียรติคุณจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้เป็นเกษตรกรดีเด่น ครับก็ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่นิคมหรือว่าผู้ปกครองนิคม ที่ได้นำเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงาน เข้าสู่พื้นที่ผมนะครับที่เรื่องมาได้นะครับก็ขอบคุณท่านอธิบดีนะครับที่ให้ที่ผม ได้ประกอบอาชีพนะครับการเกษตรผสมผสานมีอยู่มีกินนะครับเมื่อมาสุวรรณนี้ก็มีฐานะดีขึ้นมีราคามีรายรับหลายขึ้นนะครับ